หลังจากที่ปล่อยให้พวกเรารออยู่ได้ตั้งนาน ในที่สุดมันก็มาได้สักที ขอเชิญพบกับรีวิว Nova Richard Rider เรียกได้ว่าเป็นการมาของตัวละครสุด Exclusive ของทาง Marvel หลังจากที่ปล่อยให้เราเล่นรุ่นน้องที่แพงแสนแพงกันจนตกกระป๋องอย่าง Nova Sam Alexander ล่าสุดหลัง patch อัปเดตครบรอบเกม ห้า ปี ตัวละครรุ่นพี่อย่าง Nova Richard Rider ก็ได้ออกมาท่องโลกของ Marvel Future Fight กันได้สักที ส่วนวิธีการที่จะรับตัวละครนั้นไม่ยากเลยค่ะ หนึ่ง จ่ายเงิน สอง จ่ายคริสตัล แค่นั้นค่ะ แค่นั้นจริงๆ ไม่ได้กวนนะคะ โนวาเปิดในรูปแบบของแพ็กเกจ deluxe เหมือนเหมือนกับไซล็อกหรือแมกนีโตที่จะขายใน Epic Quest ราคา หกพันหกร้อย คริสตัล หรืออีกหนึ่งแพ็กเกจ deluxe เหมือนกัน แต่จะมีคริสตัลแถมมาให้ หนึ่งพัน และ อี เอ็กซ์ พี ของ วี ไอ พี จำนวน สองพันห้าร้อย ก็จะสามารถปลดล็อกตัวละครโนวาได้เช่นกันในราคาเพียง สี่สิบเก้าจุดเก้าเก้า เหรียญ หรือคิดเป็นเงินไทยประมาณ หนึ่งพันหกร้อย บาท ในส่วนของสกิลนั้นถือว่ามีความน่าสนใจไม่น้อย มาดูที่สกิลแรก Nova Blast สกิลนี้ Nova จะทำการยิงลำแสงเป็นเส้นตรง เข้าสู่ศัตรูด้านหน้า พร้อมกับสร้างเกราะป้องกัน แถมในระหว่างที่ปล่อยลำแสง Nova Blast เรายังสามารถเคลื่อนที่ได้อีกด้วย เรียกได้ว่ามีประโยชน์มากๆสำหรับการใช้งาน โดยที่เกราะใน Level Max สามารถป้องกันโจมตีได้ สี่ ครั้งในระยะเวลา ห้า วินาทีสกิลถัดมาสกิลที่สอง Light Speed Strike โนวาจะทำการพุ่งทะลุผ่านตัวและชาร์จหมัด ซึ่งจะเป็นการพุ่งต่อยหลายๆรอบ จนเหมือนมองเห็นเป็นร่างเงากันเลยทีเดียว พร้อมกับปล่อยหมัดระเบิดที่ชาร์จออกมา ผลของสกิลนี้ใน Level Max สามารถทำให้ศัตรูติดสถานะมึนงง สอง วินาที ลดพลังป้องกัน สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ สูงสุดได้ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และมีผลกับบอสใน World Boss Ultimate อีกด้วยสกิลที่สาม Chain Explosion Smash ในส่วนของสกิลนี้เรียกได้ว่าเป็นสกิลทีเด็ดของโนวาเลยก็ว่าได้ โนวาจะพุ่งเข้าไปต่อยใส่ศัตรูรัวๆ ส่งผลให้ศัตรูติดสถานะมึนงงถึง สาม วินาที และยัง buff โจมตีทะลุอมตะทะลุการป้องกันความเสียหายต่างๆเป็นเวลา ห้า วินาที โดยมีโอกาสติดถึง แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ พร้อมกับ buff Super Armor ให้กับตัวเอง และเพิ่มพลังป้องกันทั้งหมดอีก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ส่วนทีเด็ดที่สุดก็คือการโจมตีของสกิลนี้จะทะลุ iframe ด้วยนั่นเอง สกิลที่ สี่ Nova Force Sphere โนวาจะทำการระเบิดพลัง Nova Force ออกมาสองระลอก ใส่ศัตรูทั้งหมดที่อยู่รอบๆ ทำให้ศัตรูติดสถานะ โจมตีพลาด สาม วินาที มีโอกาสติด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ buff อมตะให้ตัวโนวาเองเป็นเวลา ห้า วินาที เพิ่มพลังโจมตี ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และพลังป้องกันกับความเร็วอีกอย่างละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สกิลสุดท้าย สกิลที่ ห้า Super Nova Crash โนวาจะรวบรวมพลังและลอยไปอยู่เหนือหัวของศัตรู และปล่อยหมัดลงมาแบบไม่ยั้ง และเกิดการระเบิดตามมาอีกมากมาย โดยมีผลให้ศัตรูติดสถานะ มึนงง ตรึงเป็นเวลา สาม วินาที ลดพลังป้องกันอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ได้สูงสุดถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ มีผลกับบอสใน World Boss Ultimate เช่นกัน นอกจากนั้นยังมี buff ให้ตัวเองอีกมากมาย คือเพิ่มพลังโจมตีป้องกันอัตรา critical สามสิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่ม speed ทั้งหมด หกเปอร์เซ็นต์ ล้างสถานะไร้ความสามารถได้ และยังมี buff ป้องกันความเสียหาย สาม วินาที และฟื้นฟูเลือดอีก ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ถึงจะไม่ค่อยเห็นผลก็เถอะ ในส่วนของสกิล Leader นั้นถือว่าธรรมดามากๆ คือเพิ่มพลังโจมตีพลังงาน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ให้กับฮีโร่เท่านั้น ส่วน Passive Skill อันนี้เจ๋งใช้ได้เลยล่ะ จะเพิ่มไม่สนหลบหลีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และความเสียหายต่อวายร้าย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ใช้ได้กับฮีโร่เท่านั้นเหมือนกัน ถือว่าเป็นสกิล support ที่ดีมากๆอีกตัวหนึ่งเลย และสุดท้ายจริงๆละ Passive Skill Tier สอง ธรรมดามากๆเหมือนกัน แต่เพิ่มหลบหลีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่าความเสียหายและความเสียหายสกิลเพิ่มขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น Timeline Battle หรือ พี วี พี โดยส่วนตัวคิดว่าการเล่นในโหมดนี้ ถือว่าโนวาทำได้ไม่เลวเลย แต่ก็ไม่ถึงกับขนาดโกงจนตบคว่ำหมดนะ โนวามาพร้อมกับสายสากลที่จะชนะสายอื่นๆทั้งหมด ถ้าอัพ rank ของสายสีม่วงขึ้นที่ระดับ หก ก็จะทำให้ได้ damage ชนะทางและ damage แพ้ทางเพิ่มขึ้นไปอีกได้เปรียบสุดๆ เกียร์ที่ควรใช้สำหรับโหมดนี้ได้แก่ หนึ่ง เกียร์ ซี ที พี สีชมพู มีคุณสมบัติในการป้องกัน guard break และเพิ่ม damage ในสกิลนั้นๆ สอง เกียร์ ซี ที พี สีส้ม ป้องกัน guard break เหมือนกัน แต่จะมีอมตะซึ่งจะช่วยให้โนวารอดตายและสวนกลับไปได้ สาม เกียร์ ซี ที พี แห่งความโลภก็ถือว่าดีมากๆ ป้องกัน guard break ไม่สนหลบหลีก แถมเพิ่ม damage ชนะสายอีก เหมาะกับโนวาที่เป็นสายสากลมากๆ ส่วนในคลิปเราใส่เกียร์ ซี ที พี สีแดง เพราะเราเน้นไปทาง พี วี อี มากกว่า แล้วเราก็ไม่มีเกียร์ ซี ที พี สีม่วงหรือสีชมพูเหลืออยู่เลย พูดแล้วเศร้า แม้ว่าตัวโนวาจะมีเลเวลแค่ หกสิบ แต่ก็จะเห็นว่าโนวาสามารถลบตัวละคร tier สามต่างๆได้เกือบหมด แม้กระทั่งเจ้าแม่ พี วี พี อย่างจีนเกรย์ก็สามารถตบได้ทั้งสองชีวิตเลยทีเดียว ถ้าจังหวะดีๆนะ โนวามีสกิลที่สั้นและแรง สกิลที่ สาม และ ห้า คือหัวใจหลักเลย เมื่อโนวาใช้สกิลนี้ตัวเองจะเป็น iframe เท่ากับว่าเราได้ต่อยฟรีนั่นเอง แถมสกิล สาม ยังทะลุ iframe ฝ่ายตรงข้ามด้วย ถ้าตัวไหนไม่ถึงระดับจีนเกรย์ร่วงแน่นอน ฉะนั้นจะเล่นโนวาสายยืดเยื้อไม่ค่อยแนะนำนะ คิดว่าล้มศัตรูในสกิลเดียวให้ได้จะดีกว่า เพราะ cooldown สกิลสั้นมากๆ แป๊บเดียวก็วนมาใหม่แล้ว นี่ขนาดปล่อย auto นะ ถ้าควบคุมเองคงไม่มีปัญหาเรื่อง cooldown แน่นอน แต่ข้อเสียหลักๆก็มีเหมือนกัน เพราะตัวเราบางมากๆ ด้วย status ที่ห่างกันระหว่าง tier สองและ tier สาม ทำให้ถ้าออกสกิลไม่ดีโดนสวนไม่กี่ทีก็ตายได้เลย อย่างในคลิปนี้ถ้าสกิลสามติด cooldown อยู่ แล้วอีกฝ่ายปล่อยสกิลที่ตัวเองเป็น iframe สวนกลับมาก็ร่วงได้ในสกิลเดียว แต่ถ้า cooldown ของสกิลสามกลับมาทัน ก็พลิกเกมได้เช่นกันจ้า แหม ในข้อเสียก็ยังแอบใส่ข้อดีมาอีกนะเนี่ย ข้อเสียอีกอย่างคือโนวานั้นมีสกิลสี่ที่เป็นอมตะ ห้า วินาที ซึ่งสกิลนี้ใช้แล้วรู้สึกว่าเหมือนเป็นเป้านิ่งมากๆ โดนสวนง่ายและโดนเจาะง่ายเช่นกัน และในสกิลห้านั้นก็ใส่ป้องกันความเสียหายทั้งหมดมาให้ด้วย แต่แค่ สาม วินาทีคงจะพอมีประโยชน์ตอนที่กดสกิล iframe ชนกัน ทำให้เราร่วงมายืนเฉยๆ อย่างน้อยก็มีการป้องกันความเสียหายก็ยังดีกว่าไม่มีแล้วนะ สรุปแล้วถ้าจะปั้นมาโหมด พี วี พี โหดสุดๆแน่นอน หรือจะเล่นสายผสมกึ่งกลางระหว่าง พี วี พี และ พี วี อี ก็โหดเหมือนกัน แต่จะ drop ลงมาหน่อย นี่ขนาดปล่อย auto นะ ถ้าควบคุมเองคงจะโหดกว่านี้เป็นเท่าตัว ที่สำคัญมันยังเลเวลแค่ หกสิบ ถ้า เจ็ดสิบ คงจะลดช่องว่างกับตัวละคร tier สามลงมาได้อีก ตัวละครอย่าง Quicksilver กัปตัน Marvel ธานอส แบล็กวิโดว์ ตัวพวกนี้เอาโนวาไปตบหายห่วง ส่วนโนวาปะทะโนวาหาไม่เจอเลย คงแนะนำอะไรไม่ได้ แต่ถ้าถามว่าเจอจีนเกรย์ก็ขอบอกเลยว่า ส่วนใหญ่แพ้มากกว่าชนะ จีนยังคงยืนหนึ่ง แม่ก็คือแม่เหมือนเดิม ในโหมด เอ บี เอ็กซ์ นี้มีเงื่อนไขอยู่หนึ่งวันที่โนวาสามารถลงได้ นั่นคือวันสากลฮีโร่ เรียกได้ว่าโหมดนี้โนวาอาจจะไม่ได้ใช้ในการแข่งขันชิงอันดับของพวกผู้เล่นระดับสูง เพราะตัว damage หลักจะใช้งานกัปตัน Marvel เหมือนเดิม ถ้าว่ากันตามตรง damage ของโนวาในโหมดนี้ก็ยังน้อยกว่ากัปตัน Marvel tier สาม ส่วนตัวละคร support นอกจากใช้ Ghost Panther แล้วยังมีตัวละครไฟล่าเวลที่ support เข้ามาเหมือนกัน แต่อย่างน้อยโนวาก็ยังเป็นทางเลือกหรือตัวเลือกหลักๆสำหรับใครหลายๆคนในโหมดนี้อยู่ดี เพราะจะใช้โนวาเป็นได้ทั้งตัว damage หลักและตัว support เกียร์ที่ใช้คงจะเป็นเกียร์ที่ดีที่สุดในเกมอย่างเกียร์ ซี ที พี สีม่วงที่จะเพิ่มอัตรา critical และหลบหลีก ซึ่งเมื่อบวกกับ buff ในตัวของโนวาเองแล้วทำให้ค่าสองค่านี้ตันได้ง่ายมากๆ ส่งผลให้รีดประสิทธิภาพของ damage เกียร์ได้ดีที่สุด อีกทั้งจังหวะการกดสกิลของตัวละครโนวาที่สั้นและแรงทำให้ภายในระยะเวลาที่เอฟเฟกต์เกียร์ active สามารถกดสกิลได้ลื่นไหล damage ไม่สะดุดนั่นเอง ส่วนเกียร์อื่นๆ ก็ใช้ได้เช่นกัน แต่คะแนนที่ได้จะลดลงมากๆ เช่นเกียร์ ซี ที พี สีชมพูหรือสีแดง ลักษณะการทำงานของเกียร์พวกนี้จะเพิ่ม damage ขึ้นมาในหนึ่งสกิล ซึ่งถ้าสกิลจบหรือกดตัดสกิลก็จะทำให้เกียร์หยุดการทำงาน damage ก็จะลดลงไปเยอะ เรื่องการป้องกัน guard break ส่วนตัวคิดว่าไม่ค่อยจะมีปัญหาเท่าไหร่ เพราะตัวละครโนวามี iframe และรับ super armor จากสกิลต่างๆ ทำให้ไม่ค่อยมีปัญหาในเรื่องนี้ จะเห็นผลจริงๆในโหมด พี วี พี มากกว่า แล้วก็ถ้าจะใส่เกียร์ support อันนี้ก็แล้วแต่สะดวก เราคิดว่ามันเป็นตัว damage ในตัวเองได้เลยไม่คุ้ม แต่ถ้าอยากจะเอา sup damage แรงๆจริงๆ แล้วใช้ตัวอื่นเป็นตัวหลักก็ถือว่าไม่เลว เรามาดูตัวอย่างการเล่นแบบครั้งแรกกันดีกว่า ว่าเราจะได้คะแนนสักเท่าไหร่ โดยที่การ์ดของเราก็ถือว่าระดับต่ำถึงปานกลาง โดยวัดคะแนนของกัปตัน Marvel tier สามเกียร์ ซี ที พี สีม่วง คะแนนอยู่ที่เกือบ สอง ล้าน ส่วนโนวาในคลิปก็ ซี ที พี สีแดง ลองเทียบกันดูนะ ถือว่าเยี่ยมเลยสำหรับตัวละครเลเวล หกสิบ ทางด้านของ World Boss บอกตามตรงทำได้ดีกว่าที่คาดเอาไว้มากๆ เพราะคิดว่าโนวาคงจะมาสาย พี วี พี เหมือนอย่างแซม แต่เอาเข้าจริงๆ แม้จะใส่ ซี ที พี สีแดง แต่กลับลงบอสชั้น ห้าสิบ ได้ ทั้งๆที่ตัวละครเลเวลแค่ หกสิบ บอกไว้ก่อนว่าบอสเขาออฟซิเดียนของเรา ตันแค่ที่ชั้น ห้าสิบเก้า ซึ่งโนวาที่ลงในชั้น ห้าสิบ ไหวก็จะตามตัว tier สามอื่นๆได้ไม่ยาก ไม่อยากจะคิดภาพถ้าใส่ ซี ที พี สีม่วงแล้วเลเวล เจ็ดสิบ คงจะเป็นตัว damage หลักในการล้มบอสทุกวันของเราเลย บอสที่สามารถลงได้คือบอสที่แพ้ทางการโจมตีพลังงานเป็นหลัก เพราะโนวาเป็นการโจมตีพลังงานนี่เนอะ ยกตัวอย่างเช่น เขาออฟซิเดียน ธานอส และคอวุสเกรฟ ส่วนบอสของทางฝั่ง X-Men นั้นเอาไปตีได้เกือบหมด เพราะโนวาเป็นสายสากล ออกตัวไว้ก่อนว่าการ์ดของเราอยู่ในระดับต่ำถึงปานกลาง ทำให้ตีบอสได้ในชั้นที่ไม่สูงมากนัก อีกทั้งเกมยังปรับความต้านทานบอสสูงขึ้น ไม่สามารถใช้ combo ของสไตรเกอร์ลดเกราะได้อีกแล้ว จึงต้องใช้ความสามารถของตัวละครให้มากที่สุดแทน โดยที่ในคลิปเราจะเข้าไปทดสอบกับบอสเขาออฟซิเดียน ซึ่งมี gameplay ที่สนุกมากๆ เพราะโนวามี movement เยอะ และมีช่วงขาตาย ตอนเล่นเลยมีความรู้สึกตื่นเต้นตลอด มันจะมีบางจังหวะที่บอสจะโจมตีโดยใช้ท่าทะลุอมตะ ทำให้เราต้องกดตัดไปสกิลอื่นเพื่อหลบ ซึ่งสนุกและเร้าใจมากๆ และมีตัว damage หลายๆตัวที่มีปัญหาในการลงบอสตัวนี้อย่างยากลำบาก ต่อให้ damage จะสูงแค่ไหนก็ยืนไม่ไหว ไม่ว่าจะเป็น debuff สุดกวน บวกกับ damage ของบอสที่ one hit kill เราได้ง่ายๆ แต่นั่นไม่ใช่ปัญหากับโนวา โนวามีสกิล iframe ที่เอาตัวรอดได้ดี มีอมตะบางช่วง มี heal อีกนิดหน่อยที่เอาไว้พอช่วยในยามคับขัน ถึงมันจะไม่เห็นผลมาก แต่ก็ถือว่ามีประโยชน์อยู่ ไม่ว่าเลือดของเราที่เสียไปกับการติดพิษหรือเลือดไหล heal ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นี้อาจจะช่วยลบตรงจุดนั้นไปได้ในทางอ้อม ทางที่ดีควรพาเวนอมมาด้วยจะดีที่สุด ส่วนการลงบอสในการพบโควุสเกรฟอันนี้สบายกว่าเขาออฟซิเดียนอีก เพราะตัวของโนวามี buff ไม่สนหลบหลีกมาให้ โคตรจะมีประโยชน์สำหรับการลงบอสตัวนี้ ทั้งเป็นตัว damage เองและตัว support ก็ได้ การหลบหลีกสกิลเสี่ยงตายของบอสเกรฟนั้นโนวาทำได้ไม่ยาก เพราะมี speed การเคลื่อนที่ติดตัวมาสูงมาก กดเดินหลบสกิลพื้นที่สีม่วงได้สบาย และบอสก็มีการโจมตีที่เป็นอันตราย โดยการกวาดจากด้านหน้า ซึ่งสามารถหลบโดยกดสกิลสองต่อยทะลุตัวบอสไปอยู่ด้านหลังได้ไม่ยาก สกิลที่น่าปวดหัวอีกหนึ่งสกิลของบอสคือเกรฟจะเข้าสู่ A-frame และโจมตีเราอยู่ฝ่ายเดียว อันนี้โนวาก็กดสกิลสามสวนกลับไป ได้ทั้งโจมตีกลับและหลบไปด้วยในตัว ข้อดีของการใส่เกียร์ ซี ที พี สีแดง มาตบบอสเกรฟก็เพราะเกียร์จะเพิ่มค่าไม่สนหลบหลีกมาให้ทำให้เราสามารถใช้ Leader และ Striker ที่เพิ่ม damage แทนได้นั่นเอง แต่ยังไงเกียร์ ซี ที พี สีม่วงก็น่าจะดีที่สุดในการลงบอสอยู่ดี อันนี้แถมให้เราลองมาลงบอสอีโบนี่มาเล่นๆ ชั้น ห้าสิบ มันดันลงไหวซะงั้น ข้อดีของการลดเกราะบอสและ Striker ลดต้านทานธาตุแม้โนวาจะไม่มี damage ธาตุก็ตีเข้า ซึ่งโนวาสามารถลดเกราะได้สูงสุด หกสิบเปอร์เซ็นต์ที่สกิล ห้า โดยเริ่มจาก ห้าเปอร์เซ็นต์ซึ่งสกิลมีฮิตที่เยอะมากๆ ทำให้ลดถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ได้ไม่ยาก แต่ยังไงก็คิดว่าไม่ไหวบอสตัวนี้ในชั้นที่สูงมากๆ เราไม่แนะนำให้เอามาลงบอสมานะจ๊ะ อันนี้เอามาแค่เล่นขำๆ อีอีรีวิวส่วนสุดท้ายในส่วนของ Squad Battle เป็นโหมดที่เข้ามาใหม่ โดยที่ทางผู้พัฒนาคงจะหาที่ลงของตัวละครที่เหลือๆ ให้นำมาใช้ประโยชน์ได้นอกจาก Shadowland ซึ่งมันเป็นโหมดที่เฉพาะทางจริงๆ เพราะจำกัดเงื่อนไขซะจนบางที่ไม่มีตัวละครหลักจะเล่น โดยหลักๆ โหมดนี้เราต้องทำคะแนนให้ได้ถึง แปดแสน ถึงจะได้รางวัลพิเศษ ซึ่งที่ลงของโนวาเกมก็จัดหาให้จนได้ โดยมันอยู่ที่ลีกไรเบเนียม ซึ่งเงื่อนไขของมันก็คือฮีโร่สายสากล เพศชาย และมนุษย์เท่านั้น ซึ่งไม่นับทอ เพราะเขาเป็นเอเลี่ยน ดังนั้นเลยเหลือแค่ Ghost Panther กับ Nova Richard Rider เท่านั้น ส่วน Nova Sam เอามาประดับโบนัสทีมแค่นั้นแหละ และนี่คือจุดแจ้งเกิดจริงๆของโนวาเพราะไม่มีฮีโร่ตัวไหนเข้าถึงส่วนนี้ แถมผู้เล่นส่วนใหญ่ก็เข้าไม่ถึงเหมือนกัน การจะขึ้นมาอยู่ไบเบเนียมในโหมด Squad นั้นยากมาก คุณจะต้องมีตัวละครที่หลากหลาย ในทุกๆเงื่อนไข และตัวหลักๆที่เข้าเงื่อนไขต้องแน่นระดับหนึ่ง ซึ่งผู้เล่นส่วนใหญ่ก็อยู่ที่โกกับแพลตินัม น้อยคนนักถึงจะขึ้นมาอยู่ลีกนี้ เพราะแค่อยู่แพลตินัมก็ยากแล้ว ส่วนใหญ่ก็เป็นผู้เล่นระดับสูงๆ ถึงจะดันด้นผ่านแพลตินัมมาได้ ก็ต้องมาติดคะแนนไม่ถึง แปดแสน ในไวเบเนียม เพราะไม่มีตัวลงทำให้อดได้รับรางวัลไปอีก เพราะงั้นผู้เล่นทั่วไปจึงแทบไม่ได้ใช้โนวาในโหมดนี้เลย นอกจากว่าจะไม่มีทอ tier สามที่จะใช้ในลีกโก ก็อาจจะใช้โนวาแทนได้เหมือนกัน แต่ถึงจะเป็นตัวเงื่อนไข meta แล้ว ใช่ว่าจะทำคะแนนได้สูงมาก เพราะว่าคะแนนก็ปริ่มๆแปดแสนถึงหนึ่งล้าน ขนาดคนที่ได้อันดับหนึ่งในลีกไบเรเนียม ยังได้แค่ล้านนิดๆ อาจจะเป็นเพราะเลเวลยังไม่ถึง เจ็ดสิบ ส่วนของเราในคลิปใช้ ซี ที พี แดง ในครั้งแรกคะแนนก็เกือบเกือบแปดแสน ถ้าตั้งใจหลบดีๆก็ถึง แปดแสน ได้ โดยรวมแล้วการเล่นโนวาในโหมดนี้เล่นไม่ยาก ควบคุมง่าย ใช้สกิลหนึ่งยิงแสงหลบหลีกและเก็บลูกไฟ มีสกิลที่กวาดคลิปได้สบายๆ หลบง่าย วิ่งคล่อง จะเรียกว่ามาเพื่อโหมดนี้ก็ใช่ แต่จำเป็นจริงๆในลีกไวเบเนียมเท่านั้น จะว่าไปเจ้าโนวาเนี่ย มันก็ไปได้ทุกโหมดเลยนะเนี่ย สรุป หกพันหกร้อย คริสตัลคุ้มไหม บอกได้เลยว่าคุ้ม ไม่ขอเทียบกับดีลักซ์ตัวอื่นๆนะคะ เพราะมีหลายปัจจัยในการเลือกซื้อ แต่บอกเลยว่าถ้าเล่นแล้วคุ้มไม่ผิดหวังแน่นอน และนี่คือคะแนนที่เราให้กับโนวา ก่อนจะไปก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปตัวละครอื่นๆอีก ถ้าชอบคลิปลักษณะนี้ก็ฝากด้วยนะ บ๊ายบาย